สุดยอด สุดยอด มาทำละ แหม เคารพความรับผิดชอบ สุดยอดครับ สุดยอด บางอย่างมันไอ้นี่เกินไปเนาะ กับในสิ่งที่เป็น สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด <laughs> กูนะเอามาทุกอย่าง ยังไงได้ก็ หลักที่เป็นคือไง บางอย่างไม่ต้องจ้าง อาสาโดยตรง ไปตรงไหนอ่ะ ใช่ ตรงนั้นแหละ อะไรอ่ะ อ๋อ เขาติดตั้ง นึกว่าลม บางอย่างจริง ความหวังอะให้มีกับคนที่เขาลำบากบ้าง การเก็บอะไม่ใช่ไม่ได้เก็บเงิน เก็บในสิ่งที่เป็นแนวทางที่ว่านำมารีไซเคิลใหม่ นี่คือหลักที่เป็นแนวทางที่ดีต่อใจอะ แล้วก็ดีต่อประเทศอื่นด้วย ตอนนี้เป็นการตลาดที่ว่าไม่ใช่ว่าขายไปให้เป็นปัญหาเป็นขยะให้ประเทศนั้นประเทศนี้ อย่าทำอย่างนั้น เพราะนั่นคือหลักที่เป็นคุณค่าของความเป็นคนเนี่ย คือหลักที่เป็นต้นที่ว่าพัฒนาการไปด้วยกันเนี่ย จริงๆครับผม คือบางอย่างอย่าให้เขาเสียหายกับในหลักที่เป็นสินค้าของประเทศไทย กลับกลายว่าเป็นเหมือนขยะกับประเทศนั้นๆน่ะ ไม่เอา อย่าทุเรศร้ายกับแนวที่เป็นแนวทางของบ้านเมืองด้วยกันน่ะ ทางไปกระนวนครับผม ทางไปอำเภอกระนวน ผ่านทางบ้านของโค้ชซิโก้ด้วย อ๋อ ของบ้านซิโก้ ทางบ้านเขาแม่น้ำชี แม่น้ำชีที่ไปไหน เห็นไหม บางทีมันลึกเกินไป รถเขาขึ้นไม่ได้ บางทีมันลึกเกินไปอ่ะ มันจะขึ้นมายังไงอ่ะ เอาเฮลิคอปเตอร์มันดึงขึ้นหรือไงบางอย่าง เดี๋ยวมันลึกเกินไป คนรถเขาขึ้นไม่ได้อะ กับหลักที่เป็นแนวทางที่เป็นขุดสระ ขุดสระมันจะ โอ้ย วงตรงเจาะน้ำบาดาลดีกว่าครับผม อย่าไปขุดสระอย่างนั้นน่ะ ยิ่งเจาะน้ำบาดาลเลย ตอนนี้เราที่เป็นมีน้ำอ่ะ ไม่ใช่ว่าขุดสระมันลึกจนไม่รู้จะลึกไง โอ้ว่าครับ ยูฮู นี่บ้านของคุณเทมารินนะ เทมาริน ครับผม บ้านของเทมาริน เทมี่ เข้าไปข้างในครับผม อาจารย์โจเคยแนะนำให้ครั้งหนึ่งอยู่ แต่ผมไม่กล้าไปอ่ะ ใช่ เรามันมีลูกมีเมียแล้ว ทำยังไงอ่ะ เมื่อก่อนเหรอวะ <laughs> เดี๋ยวนี้เขาทิมใจ ทิมใจ ทำยังไงได้ก็ ใครจะไปรู้อนาคตจะเป็นยังไงอะ แต่เท่าที่แน่ๆเนี่ย คือที่มันขาดในหลักที่เป็นแนวทางที่เป็นสามัญสำนึกของคนเราเป็นแบบไหนอ่ะ อะไร แข่งรถความเร็วเหรอ ได้ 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 เร็วไหม พอยัง 60 เนาะ 60 ถ้าเราลดความเร็วคือหลักที่เป็นเนี่ย ใช่ บางทีอย่าไปเดินขวางทางให้คนเขาเสียหายกับเป็นถนนหนทาง คือให้อยู่ในด้านที่เป็นมาตรฐานของสากลคือยังไง นี่ไง หิมาวรี หิมาวรี ตรงนี้แหละที่ครูโจเคยแนะนำ แต่เราไม่ได้มา มันต้นตาลเหมือนกันเลย มีต้นตาลเหมือนกันเลย ต้นสำสาเลย จริงด้วย เออ ตกปลาแหมเอ้ยน่ะ ตกกุ้ง ตกกุ้ง เคพี อย่ามาขับเล่นเลย ยังไงเรา นี่ฮอนด้า คือหลักที่เป็นพัฒนาการคือรุ่นเด็กอะ รุ่นวัยที่จะเติบโตนั่นแหละ คือวัยที่จะเรียนรู้เนี่ยแหละ เป็นแนวทางที่เป็นกฎจราจร กฎจราจรนี่คือหลักที่เป็นแนวทางที่เป็นความเร็ว ความช้า ความหมายของคำว่าถนนหนทาง นี่คือจุดเริ่มต้นในหลักที่เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ตอนนี้หลักที่เป็นชุมชนและในเมือง ส่วนตามพื้นที่ทางเขตอำเภอตามหมู่บ้านตามทางเนี่ยเขายังมีรถที่เป็นรถพ่อแม่ที่อยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย รถไถเขาก็หัดขับได้คันใหญ่คันเล็กๆมันไม่มีปัญหา เพราะนั่นคือหลักที่ภูมิปัญญาในสิ่งที่เป็นเนี่ย สิ่งที่พร้อมเพรียงตอนนี้ที่เป็นในพื้นที่ บางอย่างเนาะ เรามีแต่ปั่นจักรยาน แม่รุ่นของในหนังของเจโชเรื่องนั้นเลย <laughs> รุ่นที่เป็นแฮลที่เป็นไหนใช่แฮนไอ้นั่นน่ะ บางอย่างแล้วมันเป็นหลักที่เป็นแหน่ อ๋อเราแฟนคลับเนาะ อยู่ที่ยุโรปเขาไม่เคยรู้จักเจโชได้ นั่นคือหลักที่เป็นไหน เป็นส่วนหนึ่งของในหลักที่เป็นเอเชียคือไงไต้หวันที่เป็นไหน นี่คือวันหนึ่งที่อยู่ในหลักที่เป็นอาทิตย์นั่นคือหลักที่เป็นพระอาทิตย์ของเขาเนี่ยพระอาทิตย์อยู่ในธงชาติด้วยซ้ำอ่ะ ไม่ต่างจากชาวไอ้เมียนมา ซื้อเนี่ยฝากสักถุงเองดี โอ้ครับ ของฟ้า โอเค